วะพองเอ้ย
คิดถึงมึงอะสิ
กูก็ยังนึกถึงมึงเมื่อวานเนี่ยแต่โอ้โหวันนี้มันไถนาว่าจะเสร็จได้มึงเอ้ย
เอ้ยมึงนะขยันนะทุ่งมึงขยันนะ
ร้อนอากาศมันร้อนจังเลยวะ มันขยันได้ยังไงเล่า
เราคนจนต้องขยันเนี่ยกูก็สลับมาหามึงเนี่ยกูนะหนีจากกำนันมาคุยกับมึง
เพื่อนแล้วเป็นไงบ้างวะ
มึงมีลูกแล้วนะทุ่งนะ
กูมีลูกสองคนแล้ว
ขยัน
เอ้ย
ผู้หญิงคนผู้ชายคน
ก็นั่นแหละสิ
กำลังน่ารักไอ้ดูมึงกำลังทำอะไรเนี่ย
ก็ไถนาอยู่ไถนาอยู่ยอยไปเดี๋ยวให้เดี๋ยวทุยไปกินข้าวก่อนทุยไปหายากินก่อนนะลูกนะ ไป
เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
ควายเพื่อน ไอ้ทุยควายกูไง เนี่ย
เอาไอ้เทพ
ทำไมล่ะ
มึงทำไมเอาลูกกูมาเป็นควายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรไปเล่าขอโทษเพื่อน
เป็นไรเฮียอะไรตัวดีๆมาให้เป็นแล้วมาเป็นควายเนี่ย
ก็ลูกนายเนี่ยคุณตัวอื่นนะใครเขาเล่นไม่ได้เหมือนลูกนายเลยควายเนี่ย
ลูกหลานมึงก็เยอะมึงทำไมเอาไม่เอาเป็นเอาลูกกูเป็นทำไม
เล่นไม่ดีสู้ลูกนายไม่ได้เลย
ไอ้นี่ก็ปัญญาอ่อน
เฮ้ยอย่าไปว่าเลยลิเกนะ
ไอ้นี่หาย
คนจะเก่งนะมันต้องเล่นได้ทุกบททุกบาทได้ทุกตัวเพื่อน
จริงๆก็เหรอ
ใช่
ไม่ช้าก็เป็นหมาเจตบุตรหรอก
ไม่เอาหน้า
โอ้ยจะเอาเสื้อเพชรพ่อสร้างเสื้อเพชรจะชุดจะเป็นตัวมั่งตัวเฮียอะไรควายเนี่ย ควายต้องใส่เพชรเหรอ ปะโถ
ไปหายากินหายากินไอ้ว่าน้ำกินเป็นรางวัลโชคเลย
ฮะ
เป็นรางวัลเยอะเลย
รางวัลก็เหรอ
โน่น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 เห็นไหมให้อีกแล้วไปสิได้อีกแล้วเห็นไหมบอกแล้วเนี่ยมันเป็นควายมึงว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยได้อีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
ควายอ่ะ
ขอบคุณ พ่อแก่ดาวเรืองนะครับขอบคุณ ให้รุ่งเรืองร่ำรวยครับ มาสิมึงอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่ได้ควายเราจะได้กันไหมเนี่ยฮะ
เวรกรรม
จะไปว่ามันนะเป็นรางวัลเพียบเลยวันนี้
อะไร
ธรรมดามาได้ไหนวันนี้ได้โชคเลย
ควายเหรอ
เลย
ฮะ
จริง
ได้รางวัล
โอ้ ธรรมดามาได้ไหนแล้ว เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเป็นควายเนี่ย
ไอ้บี้ เอาข่าวมาให้พ่อสิลูก
นี่เลย นี่ผ่องไง
เฮ้ยกูคิดถึงมึงว่ะ
อ๋อ
ตอนนี้กูน่ะรวบรวม เงินเดือนไว้ในก้อนหนึ่งเพราะกูไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหมล่ะ
ก็นั่นสิเพื่อน
ก็กินอยู่กับเขา กินข้าวอยู่กับเขานอนอยู่กับเขาก็เลยไม่ได้ใช้ เมื่อเช้ากูไปตลาดนัดโคกระบือมา
ไปทำไมวะ
เอาก็เลยไปถ่ายชีวิตโคเอาควายมาให้มึงตัวหนึ่ง
ไอ้พองกูขอบคุณมึงมากเลยเพราะกูมีตัวเดียว
กูเห็นมึง เพราะมึงยังใช้ควายไถนาอยู่
แล้วมึงที่ไปถ่ายชีวิตมานะตัวผู้ตัวเมียวะ
ตัวเมียสิ
โอ้โหของกูตัวผู้จะได้คู่กัน
ต่อไปมีลูกมีเต้าจะได้ใช้ไถนาตลอดไป
เออ ใช่
มึงไม่มีเงินซื้อรถขุบรถขับอะไรกับเขา
ไม่เป็นไรกูนะแบบโบราณเลยใช้กำลังกูเองเลย
แต่มันผอมว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกี่ยวหญ้าปลนให้อ้วนเลยนะ
เดินแทบไม่ไหวเลยไฟแขกกันเนาะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูปลนเองนะ
เดินโซเซโซเซมึงปล้นเอานะ
เอ
แต่มันเป็นตัวเมียถ้ามันอ้วนต่อไปมันก็มีลูก
อเดี๋ยวมันมีลูกมีเต้า
เดี๋ยวกูไปจุงมาให้
ดีจังเลย
อีเผือกชื่ออีเผือก
โอ้ย โอ้ ถุยเอ้ยจะมีคู่แล้วลูกเพื่อนพ่อจะเอาไอ้เผือกมาให้คู่กันนะลูกนะฮะ ทำไมล่ะลูก <laughs> เดี๋ยวเถอะนะ ทะลึ่งใหญ่แล้วนะเราอะ ไอ้พอง ไอ้ด้วยไอ้ด้วยยาไอ้ด้วยไอ้ด้วยยายา ไอ้พองกูจะต่อยให้คว่ำเลยมึงกับกูนี่เดี๋ยวคว่ำเลย
อะไร
มึงโกหกกูได้เป็นเพื่อนจะโกหกกูทำไมอะฮะ
ไม่อ่ะ
มึงบอกจะเอาควายมาให้กู
ก็เนี่ย
มึงไปเอาหินโปโป้มาทำไม
ฮิปโปที่ไหนละช้างน้ำ อีแกงส้มหม้อหลังนะคนเดียวเลย กินจริงๆเอ้ยทุ่ง
ทำไมวะเพื่อน
คุยกันแป๊บนึงเดี๋ยวปล่อยไป กูสงสารมึงว่ะ
เออ
แต่ว่าเมียมึงก็น่าสงสาร
ทำไงได้ล่ะเพื่อน
เลี้ยง